สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Fangs
Have you any idea why?
Fangs ครับหรือว่าเขี้ยวนั่นเองนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวปาร์ตี้เกม Hidden Identity นะครับ ที่แต่ละคนเนี่ยจะมีฝักมีฝ่ายที่ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่พวกใครนะครับ รวมถึงมีคนบางคนเนี่ยที่ไม่มีพวกด้วยนะครับผมเกมนี้เป็นเกม re-implement จากเกม Shadow Hunter นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมปาร์ตี้ชื่อดังเลยนะ ที่เราจะต้องแบบว่ารวบรวมสรรพาวุธนะครับแล้วก็ไปทำการโจมตีทำการฆ่าคนอื่น เพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายให้หมดครับ แต่ระวังครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครอยู่ฝั่งใครไง เราอาจจะตีพวกเดียวกันเองก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Fangs ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
Setup ครับ ก่อนอื่นเราจะเอาการ์ด location ครับสับแล้วก็วางสุ่มๆนะครับ โดยที่ให้ลูกศรเนี่ยเวียนไปเป็นตามเข็มนาฬิกาตามนี้นะครับผมแล้วก็เอาไออันนี้เป็น token player นะครับของแต่ละสีแต่ละคนเนี่ยวางไว้ตรงกลางไว้ก่อน เกมนี้อันนี้ผมจำลองเล่นแบบ 8 คนซึ่ง maximum สุดแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกสุดนะครับผมเราก็จะได้การ์ดสีของเรามา1ใบนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยเราเป็นสีอะไรนะครับ ก็จะใช้ด้านไหนก็ได้ด้านนี้ก็จะบอก turn overview ว่าตาหนึ่งทำอะไรได้บ้างนะครับ เสร็จแล้วครับ แต่ละคนจะได้รับการแจก character ครับ character จะมีอยู่ 3 อันนี้เอาไป เดี๋ยว tie-in นิดนึง character จะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ จะมีมนุษย์หมาป่าหรือ werewolf นั่นเองแวมไพร์แล้วก็ human หรือคนปกติครับ เป้าหมายเกมนี้คือถ้าเราได้เป็นหมาป่านะครับหรือ werewolf เนี่ยเราจะต้องฆ่าแวมไพร์หมดครับ เราถึงจะชนะมันเป็นธีมแบบสงครามแวมไพร์แวมไพร์กับมนุษย์หมาป่านะครับ แต่ถ้าเป็นแวมไพร์ครับเราต้องฆ่ามนุษย์หมาป่าให้หมดเราถึงจะชนะครับ แต่ถ้าเป็น human นะครับ human เนี่ยจะบอกอยู่ว่าชนะยังไงเหมือนตัวนี้เขาบอกว่า you win if the person sitting on your right wins ก็คือกูไม่สนใจทั้งสิ้นกูพยายามให้คนนั่งทางขวาเนี่ยชนะ แล้วเราจะชนะไปด้วยอะไรเงี้ยมนุษย์มันก็จะมีวิธีชนะของเขาอยู่นะครับหมายความว่าจังหวะที่มีฝั่งไรชนะเนี่ยมนุษย์อาจจะชนะไปด้วยก็ได้ หรือมนุษย์อาจจะชนะคนเดียวก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ character ของเขาว่าเขาได้ตัวไหนไปนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี HP บอกอยู่ว่ามีเลือดเท่าไหร่นะครับ บางตัวเลือดน้อย บางตัวเลือดเยอะนะ ก็ขึ้นอยู่ความเก่งกาจของ Special Ability มันจะมี Special Ability ด้วยคือความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับ ตัวไหนเลือดน้อย Special Ability ก็จะดีหน่อยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเล่น 8 คนครับ เราจะสุ่มนะสุ่มสุ่มก็ต้องสุ่มอะนะครับ ก็คือจะเอาหมาป่ามา 3 ใบนะครับ แวมไพร์3ใบ แล้วก็ human 2ใบ แล้วก็สับแจกครับ เวลาได้การ์ดไปเนี่ยก็ไปคว่ำไว้นะครับ อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นฝ่ายไหนนะ เวลาคว่ำกันเนี่ยคว่ำไว้กับตรงการ์ด player เราก็ได้เราเป็นสีแดงเราได้นี้มาปุ๊บนะแล้วก็แจกครบทุกคนนะครับ เราก็จะดูของตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นฝั่งไหนโอเค เราเป็นแวมไพร์ครับเป้าหมายคือเราต้องหามนุษย์หมาป่าทั้ง3ตัวนั้นแล้วฆ่าเขาทิ้งซะแต่เราก็ต้องพยายามรู้ให้ได้ด้วยว่าเฮ้ยใครเป็นแวมไพร์เหมือนเราอะไรเงี้ยนะครับ เกมนี้ครับมันจะมี Special Ability นะถ้าเราอยากใช้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดการ์ดเพื่อใช้ Special Ability ได้หมายความว่าอะไร ถ้าเราใช้ความสามารถพิเศษเนี่ยเราก็ต้องเผยตัวเลยว่าเฮ้ยกูเป็นแวมไพร์นะครับเพื่อที่ใช้ความสามารถพิเศษก็ไว้ใช้จังหวะตอนกลางๆเกมว่าตอนคนเริ่มรู้ว่าเราเป็นอะไรก็เปิดเผยมันไปเลยนะครับเพราะนั้นโดนจับได้เป็นฝ่ายไหนเนี่ยก็มีข้อดีนะทำให้เราใช้ความสามารถได้อย่างไม่เคอะเขินนั่นเอง มาดู phase การเล่นครับก็ simple มากๆเลย แต่ก่อนจะเล่นเนี่ยผมขออธิบาย track นี้ก่อนเลย track นี้เนี่ยเวลาเราโดนโจมตีครับก็ให้เลื่อนเม็ดของเราไป สมมติผมสีแดงโดนโจมตี 3 ก็เลยเม็ดผมขึ้นไป 3 ช่องนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดของผมเนี่ยไปยังช่องตรง max HP ผมก็คือ14 นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันเลื่อนไปถึง 14 คือผมจะตายนะครับเวลาตายก็หงายการ์ดถ้ายังไม่หงายนะแล้วก็ออกจากเกมไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแวมไพร์ตายครบ 3 คนหมาป่าชนะไปนะครับส่วนมนุษย์ก็อย่างที่บอกเขาจะมีเงื่อนไขชนะของตัวเองนั่นเอง มาดูวิธีเล่นครับ ถึงตาเราครับเราจะทอยลูกเต๋า2ลูกครับ สมมติตาผมสีแดงก่อนทอยปั๊บนะครับ ผมได้ 8 เนาะก็จะไปยัง location หมายเลข 8 คือตรงนี้เห็นไหมครับ พอมาปุ๊บ เราจะ activate ability ของ location นั้นๆ อันนี้ก็คือว่าเลือกให้ใครสักคนครับเจ็บ 2 หรือ heal 1 ก็ได้นะครับ ผมว่าจะ heal ตัวเองก็ได้ หรือว่าทำให้ใครสักคนเจ็บ 2 ก็ได้ หรืออาจจะ heal เพื่อนร่วมทีมผมก็ได้ ถ้าผมมั่นใจว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมผมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตาคนต่อไปครับเนี่ยทอยไปเรื่อยทอยไปเรื่อยพอทอยไปสักพักเนี่ยแต่ละคนมันก็จะมีจุดของเขาปึ๊บปึ๊บอ่ะสมมติกระจายประมาณนี้แล้วกันอ่ะสมมติประมาณนี้นะครับพอทอยกันครบรอบหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมทอยเสร็จไปลงเงินแล้วทำเอฟเฟกตรงนั้นทันทีตรงการ์ดนั้นทันทีนะครับมาดูว่ามีเอฟเฟกอะไรบ้างดีกว่านะครับก็จะมีตรงนี้จั่วการ์ดเขียวนี่จั่วการ์ดฟ้า อันนี้ขโมยการ์ดของคนอื่นครับมันจะมีการ์ด equipment ที่แบบว่าเวลาได้ไปเราจะสวมใส่ได้ คือการ์ดจะมีอีเวนต์กับ equipment เห็นไหม equipment เวลาได้ไปก็ไว้ข้างหน้าเราครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ boost พลังโจมตี หรืออาจจะมีป้องกันมีอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ก็สามารถถ้ามาตรงนี้ไปขโมยของคนอื่นได้นะครับ ถ้ามาตรงนี้ก็คือจั่วการ์ดสีแดงนะครับตำแหน่งมันไม่ fix นะ อันนี้มันสุ่มตั้งแต่เริ่มต้นเกมแล้ว ส่วนอันนี้ครับเลือกจั่วได้ระหว่างแดงเขียวฟ้าเลือกได้หมดเลยนะครับ เวลาจั่วการ์ดมาดูการ์ดหน่อยดีกว่าการ์ดมีอะไรบ้าง แดงกับฟ้าหลักๆแล้วจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นการ์ดที่ หาอีเวนต์หรือ Equipment นั่นเองเนี่ยนี่ก็มี Equipment สีแต่สีฟ้าจะเน้นไปการป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนสีแดงจะเน้นการโจมตีนะครับได้อีเวนต์ก็คือเปิดอ่านแล้วก็เกิดผลเลย ส่วนถ้าได้ Equipment เปิดอ่านแล้วก็มาไว้ข้างหน้าเรา อย่างน้อยก็ต้องอ่านให้ทุกคนรู้ด้วยนะว่าเฮ้ย Equipment เนี้ยทำอะไรได้นั่นเองนะครับ สีเขียวจะพิเศษหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดการ์ดสีเขียวครับให้เรามาอ่านคนเดียวครับ การนี้เขาบอกว่า ask another player does your character card show 12 or more damage point ก็คือเลือกถามคนหนึ่งครับ ว่าการ์ด character เขาเนี่ยมีเลือดมากกว่า 12 หรือเปล่านะครับ โดยที่เราไม่ต้องอ่านนะ เราแค่อ่านในใจแล้วเสร็จแล้วเราส่งการ์ดไปเนี้ยให้คนที่เราจะถามครับ คนนั้นก็จะหยิบการ์ดมาแล้วก็มาอ่านดูโอเคเอ้ยโอเค กูมีเลือด 12มากกว่า 12 นะเราก็จะโดน2 damage แต่ถ้าไม่ก็ไม่ต้องทำอะไร สมมุติถ้าเกิดว่าคนที่ผมส่งให้อ่ะเขาเลือกที่จะโดน2 damage เพราะเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยแต่ว่าเลือดตัวนี้เนี่ยเกิน 12 แน่นอน อันนี้เป็นแบบการเอาไว้ให้รู้แบบว่าเฮ้ย เหมือนเป็นการ์ดสีเขียวเป็นการหา information ซะส่วนใหญ่อ่ะมาดูใบต่อไปว่ามันมีหลายอย่างอย่างเช่นนี้ครับ อันนี้คือเอาไว้หาทีมนะ Ask another player are you a vampire เนี่ยผมเป็นแวมไพร์ไงผมเป็นแวมไพร์นะครับ ผมจั่วได้ใบนี้เนี่ยผมก็ยื่นให้สักคนหนึ่งที่ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นทีมเดียวกับผมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขารับไปปุ๊บเนี่ยเขาดูว่าเฮ้ย เขาบอกไม่เกิดอะไรขึ้น ผมก็รู้ว่าไอ้นี่เนี่ยไม่ใช่ทีมผมแน่นอนเขาไม่เป็น werewolf ก็เป็น human แต่ไม่ใช่แวมไพร์แน่นอนอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ทำอะไรนะ แต่เราก็ทำตามนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเขาเลือดเต็มอยู่เขาเลือดเต็มอยู่เขาจะต้องโดน1 damage ครับแต่เขามี damage อยู่แล้วจะได้ heal นะครับสมมติส่งไปปุ๊บจู่ๆเพื่อนผมที่เลือดลดเนี่ยเขา heal ครับผมก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกับผมแล้วเป็นแวมไพร์อะไรประมาณนี้ ก็คือเราจะรู้กัน2คนนะครับ แต่ว่าคนที่โดนถามเขาก็ไม่รู้นะว่าคนถามเป็นอะไรนะเราก็อาจจะบัฟหรืออาจจะไม่บัฟหรือพูดจริงๆเนี่ยเวลาว่าเพื่อนฮิวเมื่อกี้บอกว่าเอ้ยพวกกันมึงอย่าตีกูหน้าอะไรเงี้ยกูพูดเดียวกับมึงอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ก็เป็นเราถ้าเราอยากรู้ว่าใครเป็นทีมอะไรก็พยายามมาจั่วการ์ดเขียวนะก็จะเป็นการ์ดเหมือน information นั่นเองเวลาใช้เสร็จทิ้งคว่ำนะครับ ไม่ต้องให้ใครรู้นะ เราจะรู้กันแค่คนที่ถามนะครับ นี่คือ action location มีแค่นี้เลยไม่ได้เยอะมากนะครับ Phase ครับพอเริ่มรอบ 2 รอบ 2 หมายความว่าเมื่อทุกคนเนี่ยเดินจนอยู่บนการ์ดหมดแล้ว รอบ 2 ก็เหมือนเดิมเลยถึงตาผมผมก็ถอยปั๊บได้ 7 ครับ ผมไปที่ location หมายเลข7ปุ๊บจั่วการ์ดสีแดงก่อนปั๊บผมได้ equipment ครับอันนี้ทำให้ตีแรงขึ้นอีกหนึ่งก็มาเก็บไว้ข้างหน้าผม เสร็จแล้วครับ เมื่อเดินเสร็จแล้วทำตาม location เสร็จแล้วเราสามารถเลือกที่จะโจมตีคนผู้เล่นคนอื่นได้ การที่โจมตีอยู่เกมนี้ครับ เราจะต้องเลือกเม็ดสีที่อยู่ location เดียวกับเรา หรือ location ตามลูกศรครับ ก็คือผมสีแดงเนี่ยผมตีใครได้บ้าง ผมตีสีน้ำเงินสีเทาและสีขาวได้ ผมเลือกเอาจะตีอะไร สมมติผมขอตีสีเทาแล้วกัน เวลาตีครับทอยลูกเต๋าสองลูก แล้วดูค่าต่าง อันนี้ต่างแค่1ครับ ก็คือ2ลบ1และ1ใช่ไหมสีเทาก็จะโดน1 damage เราก็จะเลื่อน damage ของสีเทาไป1ขั้นจุ๊บนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมี equipment นี้ครับทำให้การโจมตีแรงขึ้นไปอีก1ครับ เพราะนั้นสีเทาก็จะโดนอีก1ปั๊บ นี่คือการโจมตีง่ายๆเลย ตาสีต่อไปสมมติตาสีขาวสีขาวก็ถอยปั๊บสีขาวได้9ครับเขาเดินไป location หมายเลข9ปุ๊บ สีขาวก็จะทำการขโมย equipment ได้เขาก็ขโมยจากผมไปแล้วโดนขโมย เสร็จแล้วเขาเลือกว่าจะตีใคร หรือจะไม่ตีก็ได้นะ phase การตีเนี่ยเป็น optional นะครับ ตีใครได้บ้างเขาตีสีเหลืองและสีแดงได้สีขาวบอกตีสีแดงโว้ย ปั๊บอันนี้ตีหนึ่งอีกแล้วนะครับแต่เขามี equipment ก็ทำให้ผมลด 2 ไป แต่ในกรณีที่ทอยได้เท่ากันจะถือว่าตีวืดนะเกมนี้คือแบบตีไม่โดนเลยนะครับไม่ว่าเขาจะมีของบวกโจมตีเยอะขนาดไหนก็ตาม ถ้าทอยได้เท่ากันจะถือว่าศูนย์เลย ถือว่าตีไม่โดนเลยนะครับนี่คือการโจมตีเนาะ เดี๋ยวมาดูเนี่ยเราเล่นเงี้ยไปเรื่อยครับพอเลือดหมดตายก็หงายการ์ดหรือว่าอยากใช้ ability พิเศษก็หงายการ์ดมาแล้วก็ใช้ ability นั้นได้นะครับเดี๋ยวมาดูการ์ดคร่าวๆนิดนึงไหมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับหลักๆแล้วสีแดงเนี่ยจะมี equipment อันนี้เยอะมาก ถ้าเราอยากได้อะไรที่ boost โจมตีเนี่ยก็มาเปิดการ์ดสีแดงบ่อยๆเห็นไหม Iron Fist เนี่ยนี่ก็ Iron Fist นะครับนอกจากนั้นยังมีแบบของพิเศษอีก 2 ชิ้นสองชิ้นครับมี crossbow crossbow เนี่ยเวลาเราโจมตีครับเราสามารถโจมตีที่ไหนก็ได้นะครับ You may carry out your attack must be take of one of four location that not in part of normal attack area ก็คือตอนนี้เวลาเราจะตีเนี่ยเราจะต้องตีใน location ที่เราตีไม่ได้ สมมติผมสีแดงผมมีธนู ผมตีใครได้บ้าง ผมตีได้นี่ครับ ตรงนี้ตีไม่ได้ คือตรงจุดที่ปกติตีได้จะตีไม่ได้ แต่ว่าทำให้ตีจุดอื่นได้นั่นเองก็ทำให้ มี choice ในการเลือกตีเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี เหมือนอันนี้ครับ อันนี้คือเวลาเราโจมตีเนี่ย นะครับwhen you make an attack all player นะครับ in attack location นะครับ ก็คือจะโดนหมดเลย มันตีหมู่ครับ เป็นการตีหมู่ Magic Find อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีการ์ดแบบโจมตีใช้แค่ลูกเต๋าเดียวก็มีนะ ก็คือทำให้แบบตีโดนชัวร์ๆแต่ว่าจะเป็นแค่1-4 เท่านั้น ถือว่าดีมากนะครับ แรงมาก ตอนนั้นก็จะเป็นอีเวนต์ครับ อีเวนต์คือเปิดปุ๊บแล้วก็เจอเลย ซึ่งอีเวนต์สีแดงจะเป็นเกี่ยวกับการเจ็บตัวซะส่วนใหญ่นะ อันนี้ก็จั่วมาได้ขโมยของได้ อันนี้จั่วมานะครับ เราเลือกคนนึงแล้วก็ทอยลูกเต๋าใส่เขาเพื่อเป็นการโจมตีเขาอะไรเงี้ยอันนี้จั่วมาถ้าเราเป็นแวมไพร์เกินนู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับVampire Bat จั่วมาครับทำ2 damage นะครับใส่ผู้เล่นคนอื่นแล้วเราฮิวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับหรือบางอันจั่วมาแล้วเราต้องเจ็บ 2 แล้วก็เลือกคนหนึ่งเจ็บ 2 ไปกับเรา ก็มีจั่วซวยก็มีแต่แล้วเนี่ยการ์ดสีแดงจะ relate กับแวมไพร์นะครับส่วนการ์ดสีฟ้าเนี่ยจะเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็ relate กับมนุษย์หมาป่านะครับ ก็มันก็ไม่เชิงป้องกันหรอกมันก็จะเป็น utility อย่างเช่นนี้ก็ทำให้เราเล่นได้ 2 ตาติดนะ Blood Moon นี่เถื่อนมาก พอเจอปุ๊บเนี่ยเลื่อนเม็ดของคนหนึ่งไปที่ Blood Moon เลยครับก็คือเป็น7แต่ว่าถ้าเลือดเขาเต็มเนี่ยเลือดเขาลด7เลย หรือถ้าเลือดเขาใกล้ตายแล้วก็ดึงกลับมาได้นะ ก็เป็นใบแบบดาบ2คนนะครับ Equipment ก็จะเหมือนอันนี้ทำให้เราสามารถที่จะเวลาทอยเดินอ่ะเราทอย2ทีแล้วเลือกจุดที่จะเดินไปได้ ก็ดีนะฮะไว้หลบตีนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ หรือเราเลือกเป้าหมายได้ว่าจะไปตีวันเนี้ยเราเลือกอย่างนี้เดินอย่างนี้เพื่อจะตีเขาก็ได้นะ อันนี้ก็ฮิวนะอันนี้ได้ฮิวได้ อันนี้เป็น Bone Lance นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าหมาป่าใช้อ่ะมันจะเพิ่ม2 damage เลยโคตรแรงเลยนะครับ อันนี้ equipment อ่ะครับ protect เนาะat witch tree location no more damage can inflict to you ก็คือตรง witch tree ก็คืออันเนี้ยครับ ปกติแล้วทำ2 damage ใส่คนอื่นได้ แต่ถ้ามีนี้อยู่จะไม่มีวันโดนเลย ก็เนี่ยก็จะมี หลาย ๆ แบบเนาะอันนี้ก็จะเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็รวมถึงฮิวด้วย ถ้าอยากฮิวอยากได้ของป้องกันก็มาเปิด deck สีขาวนะครับการ์ดสีฟ้านะครับ ส่วนการ์ดสีเขียวก็บอกไปแล้วนะก็เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมึงเป็นแวมไพร์หรือเปล่าอันนี้คุณเป็น werewolf หรือแวมไพร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่แต่ว่าเขาเป็นคนอะไรเงี้ย คุณเป็นคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคุณเป็นแวมไพร์หรือเปล่า คุณเป็น werewolf หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เอาไว้หาทีมสำหรับการ์ดสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็ มาดู character นิดหนึ่งไหมนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ability มันก็จะมีทั้งเป็นแบบว่าเฮ้ยใช้ได้ครั้งหนึ่งต่อเกม หรือบางอันก็ใช้ได้ตลอดแบบนี้เขาบอกว่า เวลาใครโจมตีเราเราโจมตีทันทีเลยโจมตีกลับทันทีโคตรโหดและเลือด14เนี่ยนะครับตัวนี้ก็แบบเขาตีมาเปิดแม่งเลยกูตีสวนอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดไหนๆเขาก็รู้อยู่แล้วเราเป็นใครเนาะ อันนี้ก็ once per game นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ เล่น turn ติดติดกันได้ตามจำนวนคนที่ตายไปนะครับก็เก่งมากช่วง late game นะ อันนี้ก็เวลาเราได้ Green Oracle Card ครับเราสามารถโกหกได้ฮะโกหกทีมตัวนี้ป่วนมากเลยนะเขาส่งโดยที่แบบการ์ดนี้จะพิเศษหน่อยโดยที่เราไม่ต้องหงายการ์ดโชว์ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกหมาป่าอะไรเงี้ยนะครับonce per game เราสามารถที่จะเลือกคนหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้เขาไม่มี ability ได้อะไรอย่างนี้นะครับ once per game เมื่อเริ่มมาครับ เราสามารถที่จะmove any poison damage marker to 7 ก็คือเลื่อนเม็ดอันนึงไปถึงไปที่เลข 7 ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโหดนะ มาถึงเปิดเลยก็ได้นะ เพื่ออยากจะฆ่าใครเร็วๆสักคน ถ้าใช้นี้ครับทำให้หลังจากที่เราทอยลูกเต๋าครับ เราสามารถที่จะเดินไปในจุดข้างๆ ที่เราทอยไปได้ก็ทำให้เลือก location ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย หรือแม้แต่มนุษย์มนุษย์อันนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยเราชนะก็ต่อเมื่อเราฆ่าใครสักคนหนึ่งที่มีเลือด 13 ขึ้นไปต้อง last shot ด้วยนะครับ หรือว่า if at the end of the game you are in the stone circle หรือพอจบเกมเนี่ยเรายืนอยู่ที่ stone circle stone circle คือตรงนี้ ก็ เงื่อนไขแรกง่ายกว่านะก็หาคนที่เลือดเยอะกว่าสามแล้วฆ่ามันทิ้งนะครับ last shot ไป อันนี้ you win the game immediately if three or more this blue equipment card ถ้าเรามี equipment สีฟ้าเนี่ยสามใบขึ้นไป อันนี้เคยเห็นมันชนะยากแต่เคยเห็นคนใช้ตัวนี้ชนะแล้วอะจู่ๆก็ชนะเฉยจั่วการ์ดฟ้ารัวๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีแบบเอาแล้วพิเศษแล้วก็เกม you may search the orange or blue discard pile ก็คือสามารถเอากองทิ้งเนี่ยมาได้ใบหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราทอย2หรือ3นะครับ ตอนที่เดินเนี่ยเราสามารถที่จะ เอามันเนี่ยเดินไปที่ไหนก็ได้เลยนะครับ warp ได้ปกติดูดีครับ location ตรงเนี้ยมันไม่มี 10 นะ แต่เราทอยได้มากสุดคือ 10 ก็คือ 6 กับ 4 ถูกไหมถ้าเราทอยได้ 10เนี่ยเราจะเดินไปไหนก็ได้ด้วยอันนี้ลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับเพราะจริง character ยังมีอีกเยอะนะ แต่เมื่อกี้แค่ example ให้ดูไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปนะครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
Fangs นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าผมไม่ได้สนใจเกมนี้เลยนะ คือหน้ากล่องมันดูแบบไม่น่าเล่นอ่ะโคตรไม่น่าเล่นเลย แล้วก็ไม่มีกระแสไม่มีใครพูดถึงไม่มีแรงสิ้นนะ แต่จู่ก็มีลูกค้าร้านผมคนหนึ่งครับที่เขามาแล้วเขาเป็นคนที่ชอบเล่น Shadow Hunter มากแต่เขาหาซื้อไม่ได้เว้ยเพราะว่าไม่ผลิตแล้วเป็นของ Z-Man เกมอ่ะ Z-Man ค่ายนี้มันปิดไปนานแล้วครับ แล้วจู่ๆเกม Shadow Hunter เป็นเกมของคนญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่น แล้วจู่ๆเขาก็มาพูดมาบอกว่าเฮ้ยพี่เก่งสั่งเกมชื่อ Fangs ได้ไหมผมอยากได้มากเลยมันเป็นคือ Shadow Hunter ที่เอามาทำใหม่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าชอบเกม Shadow Hunter มากแต่หาซื้อไม่ได้ผมว่าเฮ้ยผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ชอบ Shadow Hunter ผมก็เลยไม่พลาดครับที่จะสั่งมาด้วยนะครับก็สั่งมา2กล่องนะน้องเขากล่องผมกล่องหนึ่งก็ไม่กล้าสั่งมาขายเยอะเพราะว่ากลัวขายไม่ออก <laughs> เพราะไม่รู้ว่ามันจะทำใหม่มันจะดีขึ้นหรือเป็นอะไรยังไงปรากฏว่าทำใหม่ผมรู้สึกว่า ดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมกล่องเล็กกว่าเดิมแล้วก็ราคาดีกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ธีมน่าสนใจกว่าเดิมคือ Shadow Hunter เนี่ยธีมมันจะดูแบบ อะไรวะ Shadow สู้กับ Hunter แล้ว Shadow คืออะไร Hunter คืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวกแบบคนธรรมดาอะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยแต่อันนี้มัน make sense อะธีมมันดูเข้าถึงง่ายเป็นแบบแวมไพร์สู้กับหมาป่าอะไรเงี้ยก็แน่นอนมันก็จะมีสู้กันในโลกมนุษย์มันก็จะมีมนุษย์ที่แบบว่าอยู่ตรงกลางที่แบบอาจจะเป็นนักล่าแวมไพร์หรืออาจจะเป็นคนธรรมดาที่ต้องการเก็บ artifact อะไรก็ว่าไปเนาะก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่แน่คือเห็นไหมกล่องไม่น่าเล่นเลยนะครับ artwork ข้างในก็ไม่ได้สวยมากเลยนะไม่ค่อยสวย component ก็เฉยๆนะครับเรียกว่า component เฉยๆก็ได้พวก UI ของการ์ดเลยก็ดูเฉยๆแต่ว่าความสนุกนี่เต็มร้อยครับความสนุกเต็มร้อยจริงสนุกมากนะครับคือผมเนี่ยชอบเล่นเกมถ้าเกมแบบเกม bluff อะ เกม bluff ในดวงใจผมอาจจะมี Bang กับ Shadow Hunter คือผมรู้สึกว่าชอบเกม bluff ที่ไม่ใช่โหวตให้ออกแต่ว่ากูรู้ว่ามึงเป็นคนเหี้ยกูอยากจะฆ่ามึงด้วยกูต้องฆ่ามึงอะไรเงี้ยซึ่ง Bang ก็เปิดโอกาสให้เราได้ฆ่าคนคนนั้นโดยการแบบยิงลูกทอยลูกเต๋าแล้วก็ยิงใส่เขาอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะ Bang the Dice เดี๋ยวชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึง Shadow Hunter ด้วยที่เปิดโอกาสให้เราใส่อาวุธสวมใส่แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ตีตีอัดให้ตายว่าเฮ้ยเปิด Special Ability ทำนู่นทำนี่ก็ตื่นเต้นเพราะ character มันเยอะมากๆเลยนะครับก็เราก็จะเจอ ability ที่หลากหลายนะครับแล้วก็เจอความ คนตอแหลที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะ <laughs> แล้วผมชอบเกมที่มันมี clue มันไม่ใช่แบบตีกันมั่วอะไรไงมันจะมีแบบการ์ดเขียวเงี้ยนะครับที่เราจะพอรู้ แล้วเราก็จะรู้ว่าคนนี้รู้คนนี้แล้วนะ และทำไมเขาไม่ตีคนนี้แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนกันแน่เลยอะไรเงี้ยมันจะเริ่มตัด choice ได้คือมันมี clue มันมีอะไรให้เราวิเคราะห์นะครับ แล้วผมชอบเกมนี้กับเกม Bang ที่ว่ามันไม่ take that คือเกมแนวนี้ส่วนใหญ่มันจะแบบรุมตีได้อะไรเงี้ยเหมือนซาเลมอะที่เราพอเริ่มรู้แล้ว เราก็ไปรุมโหวตเขารุมอะไรเงี้ย เกมนี้มันเปิดโอกาสให้เราเลือกเป้าหมาย คือบางครั้งจะเลือกคนนี้ได้ บางครั้งก็เลือกคนนี้ไม่ได้ ถ้าเป็น Bang ก็ขึ้นอยู่การทอยเต๋าใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะ target คนข้างๆเราหรือ target คนที่ถัดไปจากข้างๆถ้าคนไกลกว่านั้นทำอะไรไม่ได้เลยจนกว่าเราจะฆ่าข้างๆก่อนแล้วค่อยขยับไปอะไรเงี้ยอันนี้คือของ Bang นะแต่เกมนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ location ที่เราอยู่ครับว่าเราเดินไปที่ location ไหนและตรงนั้นเนี่ยเราตีใครได้บ้างก็ทำให้แบบว่าเอ้ยเราก็ต้อง make choice จากตรงนั้นเนาะไม่ใช่แบบเอาแต่ย้ำตีสีดำตีสีดำสีดำคือบางตาเราก็ตีสีดำไม่ได้นะครับแล้วก็ทำให้แบบจังหวะคนที่ใกล้ตายโดนรุมเนี่ยมันมีบางจังหวะที่เราเดินไปในจุดที่ไม่มีใครตีเขาได้เขาจะเออโล่งโล่งได้พักในกูยังไม่ตายเว้ยกูหยิบการ์ดฮิวอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีจังหวะที่ให้ยื้อกันด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกม Player Eliminate ที่ไม่ได้นานเกินไป และต่อให้มีคนตายแล้วเราก็ยังลุ้นได้อยู่อะว่าเฮ้ยอยากให้ทีมเราชนะอะไรเงี้ยเออนะครับก็ดีนะคือเป็นแบบมันไม่ใช่ตายแล้วนั่งรอเบื่อๆอะไรเงี้ยก็ยังมีให้ลุ้นอยู่เพราะเราก็ยังมีสิทธิ์ที่ชนะ หรือแม้แต่แบบการ์ด human บางคนที่แบบอยากจะตายคนแรกแล้วพยายามแบบไปทำตัวมีพิรุธกูเป็นคนนู้นนี้แล้วก็สุดท้ายก็โดนตีจากทุกคน <laughs> ก็คือตอนนั้นเล่นกับการมั้งและการมาเป็น human มันที่อยากตายคนแรกแล้วมันจั่วการ์ดเขียวแล้วส่งเว้ยพอส่งปุ๊บแบบมันก็ตีคนนั้นเลยเว้ยก็พยายามไปตีคนนั้นมึงคนละพวกกูแล้วแล้วก็จั่วการ์ดเขียวอีกส่งให้คนนึงอีกบอกมึงโดนแน่อะไรเงี้ยคือเหมือนพยายามสร้างศัตรูไปทั่วสุดท้ายการก็โดนรุมตีจนตายแล้วก็เปิดเผยว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่อยากตายคนแรกคือเกมเนี้ย มันเป็นเกมบัฟที่แฝงไปด้วย strategy อ่ะแฝงไปด้วยการเล่น เขาเรียกการเล่นจิตวิทยาที่มาจากการทำ action ไม่ใช่มาจากการทำสีหน้าหรือมาจากการลมปากหรือว่าการแค้นส่วนตัวอะไรเงี้ยซึ่งผมจะไม่ค่อยชอบเกม werewolf เท่าไหร่เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ไงถูกไหมเกมนี้เป็น strategy ครับแล้วยิ่งคนที่ชอบเกมแนวตีกันแนวสะสมการ์ดแนวแบบว่า ตัดสินใจวิเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับเกมนี้ก็สนุกเลยนะครับแล้วก็มีดวงดวงมานิดนึงแล้วก็มีเรื่องของ special ability นะเกมนี้เนี่ยจะไม่เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่ไม่คิดจะอ่านนะครับเรียกว่าไม่คิดจะอ่านดีกว่าเพราะถ้าอ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากนะคำศัพท์มันจะเดิมๆมาเลยเพราะเห็นไหมแต่ละใบมันจะยาว ยาวเลย ถือว่ายาวสำหรับคนที่ไม่อ่านนะเนี่ยใบนี้ก็แบบ 7-8 บรรทัดอะนะครับเห็นไหม แล้วเวลาเปิดก็ต้องอ่านแต่ว่าเกมนี้มันมีข้อดี ก็ไม่ได้ทุกคนต้องอ่านได้หมดเว้ยคือบางเกมเนี่ยภาษาเยอะก็จริงแต่ว่ามันมีเขาสักคนในโต๊ะที่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาก็สามารถอ่านให้ทุกคนได้แต่เกมนี้เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เราต้องอ่านเองไม่ว่าจะเป็นการ์ดสีเขียวหรือว่าการ์ดสีเหลืองที่ต้องดู win condition ว่าเราชนะ ด้วยวิธีไหนหรือแม้แต่ special ability อย่างเงี้ยที่เราคว่ำไว้ก่อนอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เองอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรจะเปิดตอนไหนใช้ตอนไหนถูกไหมหรือถ้าเกิดว่าเราให้คนที่เก่งภาษาอังกฤษอ่านให้เขาก็จะรู้ว่าเราทีมอะไรอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่ะไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรจะอ่านเองได้นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นข้อเสียสำหรับคนไทยสำหรับเกมนี้เลย เพราะมันไม่มีสัญลักษณ์อะไรความจริงหลาย ๆ อย่างมันสามารถทำเป็นสัญลักษณ์ได้นะครับ เพราะหลาย ๆ อย่างมันก็ซ้ำๆเอฟเฟกต์เดิม ๆ แบบโดน damage โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเลือกที่จะอธิบายเป็นภาษายืดยาวไปเลยนะครับแต่ก็เคลียร์ดีนะก็เคลียร์ดีเอาจริงเนี่ยถ้าคนที่อ่านได้อยู่แล้วอ่ะอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าสัญลักษณ์ก็ได้ เพราะมันเห็นตรงๆเลยว่ามันทำอะไรได้นะครับ เกมนี้ครับอีกอย่างหนึ่งคือ sweet spot มันคือ 8 คนเว้ยต้องเล่น 8 คนแม่งโคตรมันเพราะจะมีทีมละ 3 เลยแบบแวมไพร์3หมาป่า 3ผมรู้สึกว่าทีมละ 3กำลังดีทีมละ 2 รู้สึกมันน้อยไปทีมละ 2 คือ ถ้าเกิดว่าเราเจอเพื่อนเราแล้วอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่านอกนั้นกูตีได้หมดเลย ซึ่งมัน figure out ได้ไวเกินไปอ่ะแต่ถ้าว่าทีมละ 3 ใช่ไหมเราเจอเพื่อนเราคนหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ยังไม่กล้าที่จะตีคนอื่นมั่วซั่วจนกว่าจะเจอเป็นศัตรูรู้ว่าเป็นศัตรูจริงๆเพราะมันอาจจะมีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งอยู่ในนั้นไงเพราะฉะนั้นทีมละ3เนี่ยมันดีมาก และการที่จะมีทีมละ3ได้มันต้องเล่น 8 คนครับdefault setting มันจะเป็นแวมไพร์3 werewolf 3แล้วก็คน 2 อันนี้ถ้าเล่น 8 คนนะ ถ้าเล่น 7 คนมันจะเป็นแวมไพร์2 werewolf 2แล้วก็ human 3นี่ 7 คน 6 คนก็ 2 2 2 5 คนก็ 2 2 1 นะครับ คือนอกนั้นจะเป็นทีมละ 2 หมดเลย แต่ความจริงเล่น 7 คนก็ลองแวมไพร์3 werewolf 3แล้วก็ human 1ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะครับ แต่มันไม่ใช่ default setting นะ มันไม่ใช่แบบ setting ที่เขา recommend มา แต่ความจริงก็เล่นแบบนั้นได้เพราะผมก็เคยทำอยู่ แล้วก็สนุกอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Fangs ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม recommend ครับ เป็นอีกเกมปาร์ตี้ที่อยากให้หลายคนโดนสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น Shadow Hunter หรือว่าพลาดไปนะ บอกเลยว่าเป็นอีกเกมดีเกมหนึ่งแนวปาร์ตี้ที่แบบว่าควรค่าที่จะได้เล่นควรค่าที่จะมีติดไว้จริงๆถ้าคุณไม่เป็นปัญหาเรื่องภาษานะครับ ก็ ดีไซเนอร์ก็ยังคงเดิมนะครับยาสุทากะอิเฮดะก็คือเป็นคนญี่ปุ่นที่ออกแบบ Shadow Hunter นั่นเอง ก็อันนี้น่าจะโดนซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำ art ใหม่ retheme ใหม่ แต่ว่าระบบอะไรข้างในอ่ะเหมือนเดิมมันจะต่างแค่การ์ดตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่แบบเออตีทางซ้ายได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็น Shadow Hunter มันจะเป็นการ์ด2ใบคู่กันเลย ก็คือตีได้แค่อยู่ 2 ใบนั้นอะไรเงี้ยก็ทำให้มีบางจุดที่เราตีคนนี้ได้ แต่คนนี้ตีเราไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีบ้างนะครับ ก็โดยรวมแล้วมันคือ Shadow Hunter แหละที่ราคาดีขึ้น แล้วก็ ธีมเข้าถึงง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ artwork อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะเพราะเรื่อง art เนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับมันไม่เกี่ยวกับความสนุกอยู่แล้วนะครับผมเกี่ยวแหละถ้าถูกใจนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามชมครับสำหรับ Fangs นี้เนี่ยครับก็ลองถามหาที่ร้านสปอนเซอร์ผมก็ได้นะครับไม่ว่าเป็น b w i s h หรือ Mean Book นะครับถ้ายังไม่มีนะหรือ Fun House ก็ได้ Fun House นี่มีชัวร์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยสั่งมาเองนะครับเพราะว่าเล่นแล้วมันสนุกเว้ยแล้วก็มีคนที่ลูกค้าที่มาเล่นแต่ละคนเนี่ยเล่นแล้วก็อยากจะซื้อติดแล้วผมไม่มีผมก็เลยสั่งมาแล้วก็ได้มาแล้วนะครับถ้าสนใจอะไรก็ลองทักเข้ามาในเพจ Fun House ก็ได้นะครับผมสำหรับ Fangs นั่นเองนะครับก่อนจากกันไปครับช่อง Zemaki Gaming ต้องการผู้สนับสนุนเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะมีคลิปอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืนนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ต้องพยายามหาเงินเพื่อไปซื้อบอร์ดเกมมานะเพราะมันไม่ได้จะมีสปอนเซอร์ทุกเดือนนะครับแล้วก็ถ้ามัวแต่รอสปอนเซอร์เนี่ยผมแทบไม่มีคลิปอะไรลงแน่นอน ตอนนี้ก็ได้เกมใหม่ๆมาเยอะพอประมาณนะครับเพราะล่าสุดมันมี Warehouse Sale ที่ผมไปลดราคามา แล้วก็มีหลายเกมมากที่แบบมันดี ดีแบบเซอร์ไพรส์ผมเลยอะที่แบบไม่คิดว่ามันจะดีนะ เดี๋ยวจะมาทยอยรีวิวให้ฟังกัน แล้วก็พยายามหาซื้อเกมมือสองเรื่อยๆนะจากกลุ่มที่เขาซื้อขายกันนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบของผมด้วยนะครับ แล้วก็ได้เกมที่ผมอยากเอามาเล่นแล้วก็รีวิวให้หลาย ๆ คนฟังกันด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เงินครับ และผมไม่มีงานประจำนะครับ ผู้คนนะครับสามารถสนับสนุนผมนะครับ เพื่อเติมความฝันให้ผมเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวได้นะครับ โดยการกดสมัครที่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็น supporter นะครับ หรือว่าเป็นสปอนเซอร์ของช่อง Zemaki Gaming นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ก็ช่วยได้ก็รบกวนด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่เหลือบ่ากระแบงนะมันน้อยมากๆ แต่ผมเชื่อได้ว่าถ้าหลายๆ คนมารวมกันเนี่ยมันก็ทำให้ความฝันของผมเนี่ยเป็นจริงได้นั่นเองนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้